สวัสดีครับ <coughs> เกียรติครับ มาพ้อกันอีกแล้วในเวลาสามโมงเช้าเก้านาฬิกา มื้อนี้มาผู้เดียวแม่ใหญ่ไปไสบุขี่รถไปไสบุ มาเริ่มงานกันเลยพี่น้อง มีผู้เดียวมื้อนี้ แม่ใหญ่บ่ทันได้มาอยู่ ไปเลาะไสบุเอารถไปหัดขี่ บ่ได้ขี่โดนแล้วเพิ่นว่า รถไฟฟ้านะพี่น้อง ขี่ไปทางใดบุ <sighs> คือเก่า นั่งหาวคือเก่า นอนตื่นก็หาว เฮ็ดให้เบิ่ง ร้อนแรงพี่น้อง อยู่ทางอื่นร้อนคือกันอยู่บ่เนาะ ฝนก็บ่ตกเลยเว้ย ฝนตกมันจั่งสิเย็นแหน่อยู่ กินข้าวกับต้มเนื้อแล้วแซ่บแซ่บพี่น้อง แต่ว่ากินแล้วผิดท้องครับย่อยนานย่อยเจ็บท้องย่อยยาก บอกไปเฮ็ดเนื้อเมื่อวาน เอาเนื้อมาต้ม แซ่บอยู่ ต้มกระดูกขาโครง เสียบเอาเนื้อมันไปที่ โอ้ย เปื่อยดีคือหยัง งัวน้อย อยู่ผู้เดียวก็เงียบก็มิดแหล้วพี่น้อง จักสิเว้าหยัง บ่มีผู้ชวนคุย คุยผู้เดียว <laughs> แม่ใหญ่อยู่นำยังมีหมู่คุย เฮ็ดไปนำเว้าไปนำ มีเฮ็ดให้เบิ่ง อืม ได้เบิ่งพี่น้อง เส้นนี้มา เกี่ยวมานี่ นี่ หนึ่ง แล้วก็เกี่ยวมานี่อีก สอง สองหมกได้แล้วนี่ เกี่ยวมาอีก สาม เหลืออันหนึ่ง เกี่ยวมานี่ สี่ เกี่ยวมานี่อีก ห้า เกี่ยวมานี่อีกหก เกี่ยวมานี่อีก เจ็ด เกี่ยวมานี่อีก แปด เรียบร้อย หาวบ่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย นอนอยู่ก็หาว ปานบ่ได้นอนเลย เอาละพี่น้องพอสมควรละ แต่สิคุยหยังบ่มีแนวคุยให้ฟัง คุยผู้เดียว แม่ใหญ่ก็บ่อยู่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้นำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บาย เจอกันใหม่คลิปหน้า